สวัสดีครับ พบกับช่อง MC ฟาร์ม ช่องของคนรักเกษตรวิถีด้วยวิธีพอเพียงสาระดีๆในการเกษตรครับ วันนี้เรามาที่ ตำบลศรีสุขนะครับผมอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับเป็นงานประกวด
นะคะ แข่งกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
โคกระบือนะครับผมครับเป็นงานอีก
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2
ที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวเราไปดูการประกวด
น้องมาเชลนะคะ พิน
วัวข้างในกันครับ
ทองฟาร์มค่ะ
กำลัง <laughs> ประกวดทีเดียวครับผมครับ
เลข 8น้องใบเฟิร์นจากพี่ชัยฟาร์มค่ะ
ครับ ตัวนี้ สายพันธุ์ต่อไปครับที่จะเข้าประกวดก็สายพันธุ์ชาเล่นะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับผมกำลังจะ เข้าสนามครับผม
ค่ะให้ น้องเข้ามาได้เลยนะคะ
นี่ครับ กำลังเดินเข้าไปในสนามแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราไป ตาม เดี๋ยวฝั่งนู้นใกล้ๆหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง โชว์ตัวแล้วนะครับผม คณะกรรมการก็เดิน ดูแล้วนะครับผมก็เดินไปด้วยแล้วก็กำลังให้คะแนนไปด้วยครับผมดูความสวยงามแต่ละตัวนะครับ ก็เรียกว่าแต่ละตัวนี่สวยไม่แพ้กันเลยนะครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ
เดินตามเข็มนาฬิกานะท่านดูดีๆการเดินนะจะสั่งให้เดินตามเข็มนาฬิกา เดินเป็นวงกลมปกติก็ชิดสนามเลยนะโดยทั่วไป นะเดินขอบชิดสนามกรรมการก็จะได้เห็นชัดๆนะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังเดินเป็นวงกลมนะครับเดินโชว์
หรือว่าเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกอยู่นะฮะ
ความสวยงามนะครับผมให้คณะกรรมการให้คะแนนไปด้วยนะครับผม
ท่านนายกบุญร่วม อินทสุข หรือว่าเราต้องถอดบทเรียนไปเรื่อยๆชาววัวชาวควายต้องเดินหน้าต่อไป
ก็ดูกัน ลักษณะในการเดินแล้วก็รายการเชิดนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนครับผม
นะฮะชาววัวชาวควายต้องเดินหน้าต่อไป เราก็จะได้ระดับมาตรฐานสากลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีสปอนเซอร์มีอะไรมาติดทั้งวัวทั้งควายหลั่งไหลมาที่สุรินทร์ก็มาที่นี่ก็คงจะมานะฮะการประกวดมีหลายสนามนะครับอย่างที่อยากจะประชาสัมพันธ์ เดือนหน้านะฮะวันที่ 3 4 5ที่เมืองแกคลาสสิกโชว์ นะครับที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อจากนั้น
นี่ครับนี่
ก็โอ้โหมันปีนไงบ้างนะ
ปีนครับปีน
วัวชาโลเล่นะเป็นวัวยุโรปที่มีความเจริญพันธุ์ได้สูงบางตัว13 เดือน ปีกับอีก1 เดือน 13-14 เดือนก็ขึ้นสัตว์แล้ว
เรียกว่าสวยทีเดียวนะครับแต่ละตัวนะครับผม
บางตัว20 กว่าเดือนก็คลอดลูกแล้วก็มี นะ นั่นคือความเจริญพันธุ์เขาจะเร็ว นะ ความเจริญพันธุ์เขาจะเร็วมากนั่นคือข้อได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นแองกัสวากิวอย่างเงี้ย นะซึ่งสุรินทร์เราก็เลี้ยงกันเยอะนะ แต่ที่นี่มีเฉพาะพันธุ์ลูกผสมชาโลเล่ เดี๋ยวกรรมการนะครับก็จะได้เห็น ได้ วิพากษ์วิจารณ์ ให้กับวัวทุกตัวว่าปรับปรุงยังไงติเพื่อก่อนนะไม่ได้ติเพื่อทำลาย นะพี่น้องชาววัวเขารู้กันดีโดยเฉพาะผู้ประกวดวัว นะมาด้วย ใจมาด้วยความที่รักในอาชีพวัว
บรรยากาศ ประกวดวัวนะครับผมที่ตำบล ศรีสุข อำเภอศรีณรงค์นะครับผม จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตอนนี้กำลังประกวดสายพันธุ์ชาวเล่นะครับ คณะกรรมการกำลังให้คะแนนนะครับผม มีวัวประกวด8 ตัวนะครับผมรุ่นนี้ เดี๋ยวมารอดูว่า ฟาร์มไหนจะได้รางวัลนะครับผม ตอนนี้คณะกรรมการกำลัง พิจารณาครับผมให้คะแนน ตามลักษณะวัวสวยนะครับผม
สักครู่นะครับท่านก็คงจะได้รู้ว่า ตัวไหนได้ รางวัลชนะรองชนะเลิศ1 2 3กรรมการท่านก็ได้เดินเพ่งพิจารณานะครับ ได้คุยกันได้ดู ทุกอย่าง เดี๋ยวท่านก็จะรู้ไปพร้อมๆกันกับผมนะครับเหมือนกระทั่งท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านก็ดี นะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ ไลฟ์สดนะฮะจากสนามที่องค์การบริหารส่วนตำบล ศรีสุข ตำบลศรีสุขอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับพร้อมๆกันกับท่านผู้ชม ในสนามแห่งนี้ นะฮะ
ก็เรียกว่าวัวแต่ละตัวก็สวยงามทีเดียวนะครับผม นี่ก็คณะกรรมการกำลังให้คะแนนนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการกำลัง พิจารณาให้คะแนนนะครับผม
นะครับกรรมการท่านดูนะครับว่าตัวไหนอยู่ในใจของท่าน นะท่านก็จะรู้ว่าต่อไปเราควรจะเลี้ยงวัวอย่างนี้มันสวยเหมือนที่เราคิดเดี๋ยวท่านก็จะเป็นเซียน ขั้นเทพด้วยนะ <laughs> เดา ที่ว่ากรรมการ โดยหลักทั่วไป เป็นยังไงท่านชอบอย่างไร เราควรจะหาวัวลักษณะอย่างไรเข้ามาประกวด และเลี้ยงอย่างไร และเปลี่ยนหรือปรับปรุงพันธุ์ยังไง ใช้พ่อพันธุ์ไหน นะเสียดายนะครับเราไม่ได้ลงตัวพ่อพันธุ์ในเอกสารที่ผมถืออยู่นี้ชัดเจน อย่างบางตัวอย่างหมายเลข1นะฮะ เมกาโน อายุ7 เดือน นะหมายเลข2ชื่อวิกตอรี่พ่อไอเฟิล นะแม่วินซี่ตัวที่3พ่อพันธุ์คือราเบนน้องกรีนจากกรมทองฟาร์ม หมายเลข4ก็ชิโมจิพ่อพันธุ์ชื่อราเบน นะหมายเลข5ไว้ หมายเลข6อันปันพ่อพันธุ์ลูบิน หมายเลข7พลอยขวัญพ่อพันธุ์ก็ ราเบน หมายเลข8ใบเฟิร์น นะ ถ้าเรามีประวัติที่ชัดเจนนี่ก็ เราจะได้รู้นะพ่อพันธุ์แต่ละตัวนะครับไม่ใช่ว่ามันจะ ลูกส่งลูกสวยมันมีสวยสวยสุดๆหรือสวยยังไงมันจะมีบอกอยู่ มันจะไม่ matching คือยีนแต่ละตัวมันจะอาจไปจับคู่จับอะไรลูกเด่นลักษณะเด่น แต่ละตัวไม่ใช่ว่าต้องสวยทุกตัว นะครับ ทุกอย่างขึ้นกับแม่พันธุ์ด้วย นะฮะ นี่นะฮะแต่ไม่เกินความสามารถนะครับคนเลี้ยงวัวอย่างพวกเราที่อยู่ในที่บ้านหรือในสนาม ว่าเอ๊ะเขาไปประกวดแล้วมันเป็นยังไงนั่นคือที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเราได้พบปะได้มีเพื่อนใหม่ นะฮะ ได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ นะเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของตัวสัตว์ในตัวของเขาเอง นะ ผมก็เคยโดนคำถามนะหลายเรื่องพักพวกกันถามว่าประกวดเราได้อะไรบางคนยังเข้าใจว่าได้ราคา รางวัลเป็นแสนอย่างเงี้ย ตัวเขาจะสร้างตัวเขาเองสร้าง ชื่อ นะ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจนั่นคือ สารฮอร์โมนแห่งความสุขจะหลั่งออกมาเอง อย่างคนชอบไก่อย่างเงี้ยไก่ชนไก่ในอุดมทัศนีชอบควายชอบกระบือชอบม้าอย่างเงี้ยม้าสี่ขาอย่างเงี้ยนะฮะชอบไม่เหมือนกันนั่นคือความสุข นะครับก็อย่างวันนี้นะเป็นการเพิ่มมูลค่าอย่างที่ท่านนายกบุญร่วมอินทสุขนะฮะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขท่านได้จัดอย่างที่เห็นหลังเวทีนะฮะได้เขียนบอกไว้อยู่นะครับ กรรมการจับมาเชิญเลยครับอาจารย์
ฮัลโหล ครับพี่น้องครับก็ เรา พิจารณาถ้วนถี่แล้วนะครับว่าจะมีวัวที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบในเรื่องของ มาตรฐานความเป็นเลิศนะครับคือ4ตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับ
4ตัวนี้นะมีความ
ครับผม
มาตรฐานความเป็นเลิศสูงมากนะครับเรื่องของผิวพรรณนะ
ครับผมครับ
สายพันธุ์โชโรเร่นะครับเป็นโคที่มาจากเมืองหนาวนะต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศส
ครับครับ
การที่จะมาเลี้ยงประเทศไทยเราเนี่ยบางทีสายเลือดสูงๆเนี่ยก็จะมีปัญหาบ้างในเรื่องการ อากาศร้อน หรือแพ้
อืมไม่รู้จักครับ
ยุงแพ้เหลือบแพ้แมลง พยาธิภายนอกเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ถ้าการจัดการดีเนี่ยมันก็พันธุกรรมของมันนี่มันจะโดดเด่นมากในเรื่องของการเจริญเติบโตรวดเร็ว สังเกตว่าอยู่ในนี้เป็นล
อืมครับครับครับ
ูกโคนะครับเนี่ยอายุน้อยๆเท่านั้นนะอายุ
อืมครับครับ
เพิ่งเบอร์8อายุอะไรนะ
ครับครับครับ
14 เดือนนะครับก็ปีเศษๆนะครับดู
ครับ
เบอร์3อายุอะไร
ครับครับ
12 เดือนนะใกล้เคียงกันมากเลยนะก็รูปร่างใกล้เคียง
อ่าพรุ่ง พรุ่งนี้มาอยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้ยังถือว่าเด็กเบอร์7เท่าไหร่6 เดือนนะครับเพิ่งหย่านมมาเนี่ยแต่ว่ารูปร่างดีมากเบอร์2เท่าไหร่ครับ9 เดือนเห็นไหม
ครับ อ่าครับ ครับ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 
แต่ว่า ฝั่งทางนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ความลึก
ครับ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 
หรือความยาวของตัวบางตัวได้ยาวแต่ไม่ลึกนะครับอย่างหมายเลข6เนี่ยได้ยาวแต่อยากให้ลึกกว่านี้นะครับส่วนหมายเลข 5เองก็อาจจะ
ครับผม ครับครับ
ติดสายบาร์มันมา
อืมครับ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 
พอสมควรนะครับจมูกจะค่อนข้างดำนะจะเห็นว่าจิ๋มก็จะดำกว่าเขานะครับแล้วก็
ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
มีจุดที่เรื่องเต้านมนิดนึงนะครับเรื่องเต้านมก็ มีหัวนมเกินมา ส่วนหมายเลข4เนี่ยตอนเดินนี่ดูดีมากบั้นท้ายดีนะครับแต่ว่ามันยังไซส์เล็กนะครับ ถ้าเราเลี้ยงดูดีๆถ้าเติบโตขึ้นกว่านี้ก็จะดีมากนะครับถือว่าเป็นโคที่มีรูปร่างที่มาตรฐานสูงนะครับ ส่วนหมายเลข1ก็วันนี้ยังเล็กนะครับยังไม่เต็มแต่การแสดงมัดกล้ามเนื้อก็ดีนะเห็นจะ กล้ามเนื้อออกสองรอนชัดเจนนะครับวันนี้ยังไม่เต็มยังถือว่าแบกน้ำหนักพี่ๆเขานะครับ ก็เหลือ4ตัวสุดท้ายนะครับที่เห็นที่นี่นะครับ หมายเลข7ในความรู้สึกของผมผมชอบมากนะครับเป็นวัวเล็ก แต่การแสดงออกของสายเลือดดีมาก หูจะเล็กนิดเดียวนะครับจมูกนี่จะสะอาดสดใส ออกเป็นสีชมพูเลยนะครับเป็นวัวเด็กมาก ผิวพรรณก็บ่งบอกว่าสายเลือดสูงนะครับ ดูเป็นเจ้าเนื้อ กระดูกใหญ่ ความลึกดีมากตำแหน่งหางนี่สูงสังเกตดูนะครับว่าน่าจะโตต่อไปได้ดีนะครับ วันนี้ก็ยังถือว่า ศักยภาพในการแสดงออกของตัวเองเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอเพราะว่าอาจจะเพิ่งหย่านมมาไม่นานนะครับก็วันนี้ตัดสินให้ได้ที่4ครับได้ที่4ครับหมายเลข7
อืมครับหมายเลข7ได้ที่สี่นะครับผม
ส่วนหมายเลข2นะครับหมายเลข2เนี่ยรูปร่างคล้ายกันกับหมายเลข7มากนะครับแต่อายุมากกว่ากันนิดหนึ่ง วัวตัวนี้เวลาเดินเนี่ยจะดูดีมากนะครับเวลายืนจะทิ้งพุงนิดๆทิ้งพุงทำให้หลังไม่แข็งแรงนะครับและเวลาเดินนะดูดี เวลาเดินนี่ดูดีนะครับ
นี่คณะกรรมการกำลังให้คะแนนแล้วนะครับ
แต่เวลายืนปุ๊บเนี่ย เหมือนหลังเหมือนจะอ่อนไปแต่ชอบตรง ข้อขาใหญ่นะครับกล้ามเนื้อโดดเด่นในเรื่องของความลึก ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับน่าจะ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ดี เป็นแม่พันธุ์ได้ดีเพราะว่า กระดูกซี่โครงนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับใหญ่ แล้วก็ หน้าอกก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับก็ถือว่าเป็น ชาโลเล่สายเลือดสูงนะครับก็วันนี้ได้อันดับที่3ครับได้อันดับที่3
ในอันดับที่ 3นะครับ
ส่วน 2 ตัวนี้สูสีคู่ขี้มากนะครับคณะกรรมการเราวิจารณ์กันพอสมควรนะครับ
เบอร์ 2 ในอันดับที่ 3 นะครับผม
ถ้าเราเปรียบเทียบในเรื่องของบั้นท้าย นะครับบั้นท้ายเนี่ยดูหมายเลข3นี่จะโดดเด่นนะครับเห็นรอนของกล้ามเนื้อชัดเจนนะครับ เป็นโคที่ เขาเรียกว่าลักษณะความเป็นโคเนื้อเนี่ยสูงมากนะครับ ก็ เหมือนว่าจะ เขาเรียกว่าเพศเขาเนี่ยดูค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าหางปิดอวัยวะเพศเนี่ยนึกว่าตัวผู้นะครับคือค่อนข้างจะโดดเด่น และเป็นวัวที่ เขาเรียกว่าตัวกลม ยาวกลม นะครับหัวนมก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ โคตัวนี้จะมีจุดเด่นของเขาคือบั้นท้าย กับหน้าอก นะครับจะค่อนข้างได้เปรียบตรงนี้แต่ตัวนี้จะได้เปรียบในเรื่องความยาวความลึกนะครับแล้วก็หัวไหล่จะกว้างมากหัวไหล่ตัวนี้จะกว้างกว่าตัวนี้นะแต่บั้นท้ายตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ หน้าอกเหมือนกันก็จะนี้ดีกว่าแต่นี้ในเรื่องของความลึก ถ้าดูแนวสันหลังเนี่ยลงมาหาพื้นท้องนะครับความลึกของตรงนี้ วัวตัวเมียก็ต้องการแบบนี้เหมือนกันว่าในการที่จะพัฒนาเป็นแม่พันธุ์นะครับ การเดินดีทั้งคู่นะครับแล้วก็ ลักษณะความเป็นตัวเมียเนี่ย ดูเหมือนว่าเบอร์ 8จะได้เปรียบในรูปร่างของความเป็นตัวเมียตัวนั้นค่อนข้างจะกลม ยาวนะครับแต่แสดงออกถึง ความเป็นเจ้าเนื้อดีมากกรรมการจึงลงความเห็นครับตัวที่ได้ที่หนึ่งได้แก่เบอร์8ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะ
สองเป็นเบอร์ 3ครับ
ที่2เบอร์3นะครับ ก็คงจะเป็นการมอบรางวัลนะครับจากที่3 2 1นะครับก็ เชิญนะครับ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์ปรีชานะคะที่ตัดสิน ค่ะรองชนะเลิศอันดับ2นะคะน้องวิกตอรี่นะคะจากซันรามันชาโลเล่ ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญ ท่านเจนรบแก้วดี ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขมอบรางวัลค่ะ
ต่อไปเป็นการมอบรางวัลนะครับผม
น้องวิกตอรี่นะคะพ่อพันธุ์ไอเฟลแม่พันธุ์วินซี่นะคะมาจากซันรามันชาโลเล่ฟาร์มจากอำเภอปราสาทของเรานี้นะคะขอเสียงตบมือให้น้องด้วยค่ะ
ตอนนี้กำลังมอบรางวัลให้ อันดับ3อยู่นะครับผม
ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง น้องครีมจากพรหมทองฟาร์มค่ะ
ต่อไปเป็น อันดับ2นะครับ วัวขวด สายพันธุ์ชาวเล่นะครับผม8ตัวนะครับจาก8ตัว อันนี้ก็ ตัวนี้ก็กำลังจะเข้ามอบรางวัลนะครับผม เป็น อันดับ2ครับผม
นี่นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ชาโลเล่ ลูกผสมรุ่นฟันน้ำนมจาก แม่วัวตัวนี้ชื่อใบเฟิร์นนะครับ พี่ชัยฟาร์มนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ ครับลำดับถัดไปนะครับก็คงเป็น
รางวัลชนะเลิศนะคะ รุ่นสายพันธุ์ชาโลเล่รุ่นฟันน้ำนมนะคะ น้องใบเฟิร์นจากพิชัยฟาร์มค่ะ
นี่ครับมาดู รางวัลชนะเลิศกันนะครับผม
เอา ขอโทษทีนะครับเงยหน้าขึ้นมาผิดตัวเลยเมื่อกี้นี้
น้องใบเฟิร์นนะคะ จากพี่ชัยฟาร์มนะคะ จาก ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงของเรานี่เองนะคะ
ครับกำลังมอบรางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
ค่ะและรุ่นสุดท้ายนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ ชาโลเล่ เลือดร้อย ฟันแท้หนึ่งคู่ขึ้นไปนะคะ
กำลังเดินโชว์ตัวนะครับผม ตรงนี้เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับผม เรียกว่าสวยมากครับ สมกับรางวัลชนะเลิศนะครับ
นะครับวัวตัวไหนที่ว่า ตัวเองจะได้ที่1 2 3ก็ฝึกไว้นะครับเอาผ้าขาวม้าฝึกไว้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวเราไป
นะครับเจ้าหน้าที่นะครับที่รับผิดชอบเรื่องเก็บ
สักพักเราไปเดินตามซุ้มนะครับผมสัมภาษณ์
เคลียร์สถานที่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็คงจะเป็นช่วยดูแลด้วย
วัวสายพันธุ์ต่างๆแล้วก็ กระบือสายพันธุ์ต่างๆกันนะครับ ครับ
นะครับหลังจากเสร็จ รุ่น ชาโลเล่เลือดผสมพันธุ์แท้หนึ่งคู่ขึ้นไปที่มี2ตัวนะครับ ก็จะเป็นชิงแกรนด์แชมป์ นะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป
เตรียมวัวมาเลยนะ2 ตัวนะลิซ่ากับพะโลนะครับ
ดูตาม ซุ้มกันนะครับผม